สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Zontes ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ Zontes สามหกแปด จี นะครับผมใช้มาก็เกือบ หนึ่งพัน กิโลแล้วนะครับ จากประสบการณ์โดยตรงนะครับ ก็บอกได้เลยว่า รถใช้ดีนะครับ สมราคานะครับผมที่ซื้อมาแสนแปด จากการทดลองใช้ของผมเองมาแล้วนะครับ ในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็เดินทางไกลนะครับ ในช่วงตอนกลางคืนแล้วก็กลางวันนะครับ ในระยะทาง ร้อยกว่าโลนะครับผมจากชลบุรีนะครับไประยองนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรนะครับผม นี่ในส่วนของ อุปกรณ์ต่างๆที่มากับรถนะครับ ถือว่าทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพนะครับผม ก็ ผมจะว่ายังไงดีอะ ผมเป็นคนไม่ค่อยแต่งรถนะครับ เวลาจะทำอะไรก็จะเสริมอุปกรณ์ที่สำคัญสำคัญนะครับ เนี่ยเห็นพี่ๆหลายท่านเขาบอกมาว่าเวลาล้มแปะนะ แล้วมันก็จะโดนชุดสี ผมก็ไปใส่ตัว กันล้มมานะครับผม นี่ก็มอมแมมนะครับ นิดหน่อย พอดี ขับในช่วงฝนตก ยังไม่มีเวลาล้างเท่าไหร่ ป้ายยังป้ายแดงอยู่เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ จากที่ขับมานะครับ ความรู้สึกในตอนขี่นะครับ มัน โช้คอะ ผมยังไม่ได้ไปปรับอะไรสักอย่างเลยนะ มันก็มี สะเทือนบ้างนะครับผม ในช่วงที่โดนหลุม เล็กๆ ถี่ๆ เยอะๆนะครับ ถนนที่ทำทางอะเนาะ ก็เข้าใจนะครับ ว่ามันต้องเป็นแบบนี้อะเนาะ เดี๋ยวในช่วงที่จะไปเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องในช่วงพันโลแรกก็น่าจะให้พี่ช่างเขาปรับให้นะครับ ไม่น่าจะทำเอง ปัญหาที่พบเจอนะครับ ในการใช้ รถเจ้า สามหกแปด จี เนี่ย มีอยู่อันนึงที่ผมติดก็คือเรื่อง ปลอกแฮนด์นะครับ มันหลวม หลวมแล้วก็ ขี่ๆไปอ่ะ การคุมคันเร่งให้มันนิ่งเนี่ย มันก็ต้องใช้ทักษะนิดนึงนะครับ แต่ก็ ไม่เป็นไรครับ มัน ก็ถือว่าใช้งานได้ระดับหนึ่ง แต่ก็อยากให้เขาแก้ไขอะนะ ไม่รู้ว่าจะมีวิธีแก้ยังไงนะครับ อันนี้ก็ลองเปิดสปอตไลท์ดูนะครับ อันนี้เขาเตือนมาจากศูนย์แล้วนะว่าถ้าจอดเฉยๆอะไรเงี้ยไม่ควรเปิดเพราะมันกินแบตอะแบตกระพริบเลยเห็นไหมครับ ระดับแบต เปลืองน่าดูนะครับ ผมก็เลย ลองเปิดดูนะครับ ใช้กลางคืนแล้วก็สว่างนะครับ แค่ไฟสูงก็พอแล้วนะ ผมว่าสปอตไลท์ไม่ต้องใช้ก็ได้ ขับขี่กลางคืนเนี่ย โอ้โห สว่างตาแตกเลย ถือว่าไฟเขาให้มาสว่างมากนะครับผม ก่อนหน้านี้ผมเคย มีเจ้าคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับผม สีดำ ผมก็โหขี่เข้าป่าหาเห็ดลุยมาสารพัดนะครับ ขี่ทางไกล ผมก็ไม่ติดนะรถออโต้ ก็ถือว่าขับขี่ ชำนาญในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยากไปเข้าคอร์สกับพี่ๆนะ เผื่อมีอะไรใหม่ๆที่เราไม่รู้ในเรื่องของรถนะครับ ก็จะได้ไป ศึกษานะครับ ว่าเราควรระวังตรงไหนยังไงนะครับผม ส่วนเรื่องของกล้อง อันนี้ผมผมชอบมากเลยนะ มันมีประโยชน์มากเลยในช่วงที่เราเดินทาง เดินทางไม่ว่าใกล้ว่าไกลนะครับผม เวลาเกิดอุบัติเหตุ หรือเราทำกิจกรรมอะไรที่มันเกิดความเสี่ยงต่อตัวเราและรถนะครับ มันก็จะบันทึกไว้ ผมว่าสำคัญนะ ทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ย แล้วก็ลอง เปิดเข้าไปดูวิดีโอแล้วในแอปโทรศัพท์ ก็ถือว่าภาพชัดนะครับ ระยะ ไม่เกิน ห้า เมตรเนี่ย หน้าหลังเนี่ยอ่านป้ายทะเบียนได้ถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่ถ้าช่วงขี่ๆอยู่มันก็จะสั่นหน่อยนะครับผม ถ้ารถชะลอตัวอยู่ก็จะชัดหน่อย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราขับอ่ะ มันก็จะมีการสะเทือนของรถอ่ะ มันก็จะอ่านไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ก็ เนี่ยผมก็อัดวิดีโอนะครับ พอดีแวะไปแถวอ่า ภูนั่งยองนะครับผม ถนนเส้นนี้ก็ น่าขับรถเล่นมากนะครับผม ก็เลยมีโอกาสแวะไปนะครับ ไปถ่ายวิดีโอ อันนี้ผมใช้โดรนในการบินตามนะครับ แล้วก็ถ่าย ในรอบความเร็วต่ำนะครับ อันนี้เป็นความ สามารถเฉพาะตัวนะครับผม ไม่แนะนำให้ไปถ่ายในที่ที่มีรถเยอะนะครับ หรือทางหลักนะครับผม ผมก็เพิ่งเห็นตัวเองขับ ในวิดีโอครั้งแรกนะครับ ก็ ถือมันเป็นมุมมองที่ก็ก็สวยดีนะครับ เห็นพี่ๆท่านอื่นเขาใช้เขาขับกัน ตัวเองก็อยาก จะเห็นมุมมองนั้นบ้าง ก็เดี๋ยวเราลองบินโดรนดูว่า โอเคเลยนะครับ ภาพที่ได้ออกมาก็จะสวยหน่อย พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ เจอกันระหว่างทางนะครับ แนะนำได้นะครับ อันไหนดีไม่ดีนะครับผมก็จะเอามาปรับใช้นะครับ กับรถของตัวเอง แต่ก็ <laughs> แจ้งไว้ก่อนนะผมสายเดิมๆนะ อะไรไม่ค่อย เกี่ยวกับเครื่องเกี่ยวกับ อุปกรณ์ต่างๆผมก็ไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับผมชอบขับเดิมๆมากกว่าคันเก่าผมก็ขี่แบบ เปลี่ยนแค่แม็ก เคยไปขี่ไปตกหลุมแล้วแม็กแตกผมก็เปลี่ยนแค่แม็กที่เหลือก็ไม่ไม่ได้แก้ไขอะไรเขาอีกนะครับ ชอบแบบเดิมๆผมว่าเดิมๆก็เท่นะครับผม สำหรับคนที่ตัดสินใจนะครับที่จะซื้อ แล้วยังไม่ทันได้ซื้อนะครับผมมองว่า รถราคาเนี้ยนะครับ มันคุ้มค่ากับการใช้งานจริงๆนะครับ ไม่ได้อวยเพราะว่าตัวเองใช้นะครับ แต่ก็ ของเขาดีนะครับเราก็ต้องสนับสนุนนะครับ ผมว่าน่าจะใช้ต่ำๆก็น่าจะมีหลักสิบปีนะครับรถคันหนึ่งเราไม่มีใครตั้งใจซื้อมาแล้วจะมาขับ ห้าวันสิบวันเดือนหนึ่งนะครับส่วนน้อยนะครับ เราเอาได้มาใช้แล้วก็ใช้กันจะระยะยาวไปเลยนะครับผม อันนี้เชียร์จริงๆครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ไปก่อนนะครับในช่วงนี้ถ้าเกิดมีอะไรที่มัน ผิดแปลกผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับผม นะนี่ก็มาถึงเนินขี้หมานะครับผมเป็นจุดชมวิวนะครับของเขาภูดอนนะครับผม ผมก็จะลงไปสำรวจเส้นทางนะครับว่ารถขึ้นไปได้เท่าไหร่นะครับ จริงๆมันขึ้นได้ถึงสุดนั่นแหละแต่ผม <laughs> ก็ไม่อยากขี่ขึ้นไปมากกว่านั้นเวลามันกลับรถน้ำหนักรถมันก็เยอะนะหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าโล ตัวผมเองก็สูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับหนักแปดสิบถามว่าพยุงรถไหวไหมก็ไหวระดับหนึ่งแต่ถ้าจะฝืนไปมากกว่านี้ก็กลัวรถจะหล่น ลงไป ตีนเขานะครับผมก็ทำการสำรวจทาง นะครับ จากระยะทางก็ชันในระดับหนึ่งนะครับประมาณถ้าถ้าวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไม่ชันมากเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าท้าทาย ดีนะครับผม ผมก็สำรวจเส้นทางเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะขี่ลองขี่ขึ้นมานะครับผม อ้อแล้วก็ อย่างที่พี่ๆท่านอื่นเขาลงคลิปไว้นะครับอย่าลืมปิดตัว traction control นะครับ ไม่งั้นคุณจะขึ้นเนินสูงๆไม่ได้เดี๋ยวรถจะไหลนะครับ ลองปิดแล้วก่อนนะครับแล้วค่อยขึ้นปลอดภัยแน่นอนนะผม ไป ไปชมกันครับว่าผมจะขึ้นได้ไหมนะครับผมไปกันเลย ก็มาถึงตรงนี้นะครับ ผมก็ขอฝากช่องเล็กๆนะครับ หนานปาแอ่ว sometime นะครับผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ มีโอกาสผมจะมาอัปเดตสถานที่เที่ยวต่างๆ ให้ดูกันนะครับ พร้อมกับเจ้า Zontes น้องซันนี่นะครับผม คันนี้ของเรานะครับผมขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ